อ่อนแอ เมื่อน้ำแห้งไป
ทดสอบ
ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเราเหนี่ยวรั้งเราไว้ให้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น พอพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญให้พ่อสักกล่องเราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม รวมกันเป็นเด่นเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้ พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น พ่อพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่องเราทั้งพ่อ จะพร้อมกันได้ไหม รวมกันเป็นเด่นเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ด้วยนะครับ เรามาต่อด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กันเลยนะครับ